ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงประทานสติปัญญาในการเรียนรู้ในการใช้ชีวิตในแต่ละวนันขอบคุณพระเจ้าค่ะสําสหรับพระเจ้าให้มีลมหายใจให้มีชีวิตเป็นอยู่จนถึงทุกวันนี้ขอบคุณคพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์าเาขอบคุณพระเจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์ทรงให้ชีวิตและขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีสวัสดีค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้าสําหรับวันขอบคุณพระเจ้าในวันนี้นะคะอย่างแรกนะคะอยากขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีเลยในชีวิตของตนเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอชีวิตครอบครัวสุขภาพการงานการเงินทุกอย่างขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงนําแล้วก็ครอบครองทุกอย่างถึงแม้หลายครั้งเรา ดูเหมือนว่าเราจะเจอปัญหาต่างๆมากมายในชีวิตแต่ที่สุดแล้วท้ายที่สุดแล้วพระเจ้าก็ทรงนำพาเราให้ผ่านพ้นปัญหานั้นไปได้ด้วยดีด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้ารักพระเจ้าและอยากบอกพระเจ้าว่าขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีค่ะขอบคุณพระเจ้าในปี2566 ที่พระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพรชีวิตและอวยพรค,ครอบครัวข้าพระองค์ตลอดเสมอมาอย่างมากมายขอบคุณพระเจ้าสําหรับการเลี้ยงดูขอบคุณพระเจ้าสําหรับความปลอดภัยในชีวิตแล้วขอบคุณพระเจ้าในที่พ,พระองค์ทรงโปรดประทานสิ่งต่างๆอย่างมากมายพระเจ้ายิ่งใหญ่ขอบคุณพระเจ้าครับขอบคุณพระเจ้าที่ทรงประทานสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงขึ้นหลังแก่ไม่ดุวยด้โรคสตก เส้นสมองตีบแล้วทำให้เป็นอัมพฤกครึ่งซีขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าวอวยพรทุกท่านนะคะคุณพระเจ้าที่ทรงรักษาผมในยามป่วยไข้พระคุณอันยิ่งใหญ่คือผมทานข้าวอร่อยทุกเมื่อและมีภรรยาที่ดีคอยดูแลผมและ สิ่งที่ทยิ่งใหญ่คือพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งผมในยามยากขอคูณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเลี้ยงดูแล้วก็ประทานให้ผลผลิตปีนี้ได้ข้าวเยอะมากเลยค่ะขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้ประทานผลผลิตในปีนี้ครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับ เชื่อดูแลครอบครัวของเราครับพระเจ้าครับขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเลี้ยงดูชีวิตของเราค่ะขอบคุณพระเจ้าที่จัดเตรียมที่งวงานให้กับค่ะขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าประทานอาเราครับเออสุขสบายขอบคุณพระเจ้าค่ะขอบคุณค่ะ้าแต่พระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าขอขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระองค์เจ้านำ พาให้ครอบครัวของขาพระพระองค์ได้มีสุขภาพที่แข็งแรงร่างกายทุกคนขอให้เขาทุกคนจงมีสุขภาพที่แข็งแรงยั่งยืนานานกาจะอยู่รับใช้พระองค์จกนกว่าชีวิตจะสั้นกอขอบคุณครั <c oughs> ของพระเจ้าที่ยังมีครอบครัวที่จะมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ลูกมีวันนี้ข้าพระเจ้าจะรับผิดชอบทำหน้าที่ของครัาต่อไปค่ะขอบคุณพระเจ้าที่ทําให้ครอบครัวของข้าพระเจ้ามีความสุข และทุกคนในครอบครัวของข้าพเจ้าก็มีความสุขเหมือนทุกวันนี้ค่ะขอบคุณพระเจ้าที่ทําให้ข้าพเจ้ามีชีวิตรอดและครอบครัวของข้าพเจ้ามีแต่ความสุขขอให้ทุกคนในครอบครัวของข้าพเจ้ามีแต่ความสุขคุณพระเจ้าที่ให้ครอบครัวข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความรุเจ้าที่วันนี้ให้ ข้าพเจ้าได้ข่าวเยอะๆแล้วก็ให้มีความสุขกับครอบครัวของข้าพเจ้าแล้วก็ให้หมอบความรักแด่ข้าพเจ้าเอนนขอบคุณพ้าเจ้า <c oughs>